ก็มีแค่เขียว
อ่ะข้อยี่สิบหก ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบของนักเรียนสี่คนคือสดใสน่ารักจริงใจและแสนดีเป็นยี่สิบคะแนน ถ้าจริงใจและน่ารักสอบได้คะแนนเท่ากัน และสดใสสอบได้คะแนนเป็นสองเท่าของจริงใจ และแสนดีสอบได้คะแนนเป็นครึ่งหนึ่งของสดใส แล้วสดใสสอบได้คะแนนเท่าใด สดใสสอบได้คะแนนเท่าไหร่ แสนดีได้เป็นครึ่งหนึ่งของสดใส สดใสได้เป็นสองเท่าของจริงใจ จริงใจกับน่ารักได้คะแนนเท่ากัน อ่า ทีนี้มาดู ทีนี้มาดู ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบสดใสน่ารักจริงใจแสนดีเป็นยี่สิบคะแนน ค่าเฉลี่ยเหมือนข้อเมื่อกี้เป๊ะเลย
ยี่สิบคูณสี่
เออ เพราะฉะนั้นคะแนนรวมเป็นเท่าไหร่
แปดสิบ
เพราะฉะนั้นคะแนนรวมเท่ากับ ยี่สิบคูณสี่เป็น แปดสิบ คะแนน นี่คือคะแนนรวม คือคะแนนรวม อ่ะ มาดู มาดู สดใส เขาถามคะแนนสดใส ไม่รู้ว่าคะแนนสดใสเป็นเท่าไหร่ เราสมมุติว่าสดใสเป็น
เอ
สดใสเป็น A สดใสเท่ากับ A
เอาเอเล็กไม่ได้เหรอ
อืม แสนดีได้เป็นครึ่งหนึ่งของสดใส แสดงว่าแสนดีได้เท่าไหร่
เอส่วนสอง
แสดงว่าแส- แสนดีได้เท่ากับ A ส่วนสอง อ่า ต่อไป แสนดีแล้วนะ ต่อไป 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 สดใสได้เป็นสองเท่าของจริงใจ แสดงว่าจริงใจได้เท่าไหร่
เอ
สดใสได้เป็นสองเท่าของจริงใจ
เอ่มสองเท่าก็
แสดงว่าจริงใจได้เท่าไหร่ จริงใจก็เป็นครึ่งหนึ่งของ
สอง
สดใสถูกไหม
ใช่
สดใสได้เป็นสองเท่าของจริงใจ
ก็หารสองอะ
แสดงว่าจริงใจได้เป็นครึ่งหนึ่งของสดใสถูกไหม สดใสก็ได้เท่าไหร่
เอส่วนสองแปลว่าจริงใจเท่ากับแสนดีเหรอ
A ส่วนสอง จริงใจและน่ารักได้คะแนนเท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ารักได้เท่าไหร่
น่ารัก
น่ารักได้เท่ากับจริงใจใช่ไหม ก็เป็นเท่าไหร่ A ส่วนสอง
มาส่วนสอง
สดใสได้ A แสนดีได้ A ส่วนสอง จริงใจได้ A ส่วนสอง น่ารักได้ A ส่วนสอง คะแนนรวมทั้งหมดได้เท่าไหร่
แปดสิบ
เพราะฉะนั้นเอาคะแนนพวกนี้มารวมกันใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เอา A บวก A ส่วนสองบวก A ส่วนสองบวก A ส่วนสองได้เท่ากับ แปดสิบ หาคอรนอมา คอรนอเป็น
สอง
สอง ตัวนี้มีส่วนเป็นหนึ่ง หนึ่งหารสองได้
เอ
หนึ่ง หนึ่งหารสองได้
สอง
สองมาคูณ A ได้
สองเอ
สอง A บวก A บวก A บวก A ใช่ไหม
ใช่
เออเป็นแปดสิบ สอง A บวก A บวก A บวก A ได้เท่าไหร่
ห้าเอ
ห้า A ส่วนสอง เท่ากับแปดสิบ เพราะฉะนั้น ห้า A ก็เท่ากับแปดสิบคูณสอง ใช่ไหม A เดียวก็เท่ากับแปดสิบคูณสองหาร
ห้า
ห้า ห้าอะไรได้แปดสิบ
แปด
ห้า หนึ่ง ห้า เหลือสาม ห้า หก สามสิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น สิบหกคูณสองได้
อ่าสามสิบสอง
สามสิบสอง เพราะฉะนั้นสดใส ได้กี่คะแนน
สามสิบสอง
อ่า ตอบ ข้อยี่สิบเจ็ด กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสองมี ความกว้างและความยาวตามที่ปรากฏดังรูป และเมื่อนำความกว้างไปหารความยาว หมายความว่าเอาความยาวตั้งหารด้วยความกว้าง
อืม
ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปจะได้ผลลัพธ์เท่ากัน หมายความว่าเอาห้าหารด้วยสอง ก็จะเท่ากับเอาด้านนี้หารด้วยสิบ ใช่ไหม
ใช่
อ่ามันจะเท่ากัน ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็ก คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ นั่นหมายความว่าเราต้องหาให้ได้ว่า ไอ้ตรงนี้มันยาวเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็หาความยาวรอบรูปตัวนี้ หาความยาวรอบรูปตรงนี้ คิดไอ้ตัวนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวนี้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ถูกไหม เราไม่รู้ เราให้ตัวนี้เป็น
หนึ่ง
A
เป็นหนึ่ง
เขาบอกว่าเอาห้าหารด้วยสอง มันจะเท่ากับเอา A หารด้วยสิบ ถูกไหม เมื่อกี้โจทย์มันบอก
ใช่
เอาความยาวหารด้วยความกว้างทั้งสองรูปมันจะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเอา A หารด้วยสิบ มันก็จะเท่ากับเอาห้าหารด้วยสอง ถูกไหม
ถูก
เอ่อ เอา A หารด้วยสิบ ก็เท่ากับเอาห้าหารด้วยสอง อยากจะรู้ A ทำไง A ก็เท่ากับเอาสิบย้ายมาด้านนี้กลายเป็น
เอ คูณ สิบ
คูณสิบ สอง ห้า เพราะฉะนั้นยาวเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น A ยี่สิบห้า ความยาวรอบรูปรูปใหญ่เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
ความยาว
อ๋อรอบรอบรูปเหรอ
รอบรูป
ห้าร้อย
เท่ากับเท่าไหร่มันก็เท่ากับเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่ละ
สิบบวก
สิบ บวก
ยี่สิบห้าบวกสิบบวกยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบวกสิบ เป็น อ่า ให้น้องคิดกันสิ
ก็มันง่ายอะพ่อคิดเลย
ก็น้องดูอยู่มันอันไหนมันง่ายสุดไงมันจะได้บวกอ่ะ
ความยาวรอบรูป รอบรูปอ่ารอบรูปอะไรวะรอบรูป A แล้วกัน A A อันนี้คือ A อันนี้คือเอาไม่เอาไม่เอา A เอาเอาเป็น x แล้วกัน ตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น y อ่ะ ความยาว รอบรูป y เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ สเออห้าบวก
สองบวกห้าบวกสองบวกห้าเป็น
สิบสี่
ฮะ
สิบสี่
สิบสี่ ความยาวรอบรูป x เท่ากับเจ็ดสิบ ความยาวรอบรูป y เท่ากับสิบสี่เขาถามว่าอะไรอ่ะ
เขาถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไง
เขาถามว่า เขาถามว่า คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
เจ็ดสิบส่วนสิบสี่คูณหนึ่งร้อยเออไม่ใช่
ของรูป อ่า มันคือเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ทำไง
หาร
คิด
หารแล้วคูณร้อย
คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ เอาสิบสี่ตั้งหารด้วยเจ็ดสิบแล้วคูณด้วย
เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ เจ็ด
สอง
สอง สิบสี่
เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอบ
ยี่สิบ
ข้อยี่สิบแปด รูปสี่เหลี่ยมคางหมู A B C D มีขนาดของมุมและความยาวของด้านที่กำหนดให้ดังรูป ดังรูป
ตั้งรูป
อืมอ่าทีนี้มาดูมาดูมาดู มาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้มุมนี้ก่อน ดูสามเหลี่ยมนี้ดูสามเหลี่ยม ดี ซี บี เฉพาะ ดี ซี บี เป็นสามเหลี่ยมอะไร
เป็นสามเหลี่ยม
ดีซี บี
ไม่ด้านไม่เท่า
ตรงนี้เท่ากัน
อ๋อ
ตรงนี้เท่ากันแสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไร
อ่า สามเหลี่ยมด้านเท่า ด้านเท่า เอ้ยไม่ด้านจั่วนะจั่ว
เป็นสามเหลี่ยมอะไร หน้าจั่วเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
เพราะฉะนั้นมุมนี้เท่าไหร่มุมนี้มุมนี้
มุมนี้ก็เท่ากับสิบห้า
สิบห้า มุมนี้เท่าไหร่มุมนี้
สามสิบเออร้อย
มุมนี้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ มุมนั้นมุม ดี ซี บี ดี ซี บี เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ซี บี เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ สามเหลี่ยมคางหมู เอ บี ขนานกับ
ดี
ดี ซีขนานกัน
ซี
ขนานกัน มุมนี้กับมุมนี้มันเป็นเป็นอะไรเนี่ย
มันเท่ากัน
มันเป็นมุมแย้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่
ใช่ ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบ เมื่อตรงนี้ยี่สิบสามเหลี่ยม เอ ดี ซี เป็นสามเหลี่ยมอะไรด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันหน้าจั่วเพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่
ห้าจัว เอ่อ
ตรงนี้ก็คือ
ยี่สิบ
ยี่สิบองศาด้วย ยี่สิบองศา เมื่อยี่สิบองศา น้องต้อง จดด้วยนะว่ามันคืออะไร
นี่ไง
มุม อ่าต้องจดด้วยนะว่ามันมันมันเหตุผลมันเป็นเพราะอะไร หนึ่งเป็นมุมแย้งสองเป็นมุม สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นมุมอะไรน้องต้องจดด้วยนะ พอจะ เดี๋ยวน้องเขาจดตาม อ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อ ตรงนี้ยี่สิบ ตรงนี้ยี่สิบ
ร้อยแปดสิบครบสี่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ทั้งหมดนี้ร้อยสี่สิบแล้วก็ลบสิบห้า
อ่า อ่า ร้อยสี่สิบ
จะเท่ากับ
เอ ดี บี เพราะฉะนั้น เอ ดี บี เท่ากับเท่าไหร่
เอดีบี
เอ ดีบี ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบลบด้วยเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าก็คือ
ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
นะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วก็ A C B
เอ ซี บี
A C B ก็จะเป็นร้อยเจ็ดสิบ
เอ ซี บี
เท่ากับร้อยห้าสิบ
เอ ซี บี เอ ซี บี
โอ้ ร้อยห้าสิบถูกละ
ฮะ
A C B ก็ร้อยห้าสิบไง
A A C B
ไม่ใช่เหรอ
เอ ซี บี เท่าไหร่
อ้ออ๋อร้อยห้าสิบลบยี่สิบ
เอ ซี บี เท่ากับเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบลบยี่สิบ
ร้อยห้าสิบลบด้วยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเป็น ร้อยสามสิบใช่ไหม
เป็น ใช่
เอ ซี บีเท่ากับร้อยสามสิบ
แล้วก็เอามาบวกกัน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอามาบวกกันก็ได้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้าองศา
เอ ดี บี บวก A เอ ซี บี ก็เท่ากับร้อยยี่สิบห้าบวกกับร้อยสามสิบเป็นเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบห้า
ฮะ
ร้อยห้าสิบห้า
สองร้อยห้าสิบห้าองศา
สองร้อยโอ้ยลืม เหตุผลคืออะไร เขาบอกจะเขียนให้ <laughs>
อ่ะข้อยี่สิบเก้า มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสห้ารูป เมื่อนำมาต่อกันเป็นรูปหลายเหลี่ยม A C D E G H I J K L ดังรูปที่กำหนด ให้พื้นที่รูปสามเหลี่ยม A B G คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพื้นที่รูปหลายเหลี่ยม
ไม่ หาย
เขาบอกว่ารูปหลายเหลี่ยมประกอบไปด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสห้ารูปใช่ไหม
ใช่
สี่เหลี่ยมจัตุรัสห้ารูป แล้วไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นร้อยละเท่าไหร่ของรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่ากว้างกับยาวมันเท่าไหร่
หนึ่ง
มันเท่ากันใช่ไหมกว้างกับยาวให้มันมีค่าเท่ากับหนึ่งหน่วย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ
หนึ่งหน่วย
สี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่า กว้าง เท่ากับยาวเท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สมมติให้มันเป็นหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นพื้นที่มันเป็นเท่าไหร่
เป็นหนึ่ง
พื้นที่รูปหลายเหลี่ยม
เป็นหนึ่ง
หลายเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่
หนึ่ง
รูปหลายเหลี่ยม ไอ้นี่คือหนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าเป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้า ตารางหน่วย พื้นที่รูปหลายเหลี่ยมเป็นห้าตารางหน่วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยมล่ะ สามเหลี่ยม A B G ล่ะ
มันมีอันนึงเป็นครึ่งอะ
ฮะ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม A B G เท่ากับเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนสองคูณ
ฐาน
ฐานคูณ
คูณสูง
สูง เศษหนึ่งส่วนสองฐานคือเท่าไหร่
ฐานคือหนึ่ง
ฐานคืออะไร
หนึ่ง
หนึ่ง สูงคืออะไร
หนึ่ง สอง สาม
เท่าไหร่สาม
สามไง
เป็นเท่าไหร่
เป็นสามส่วนสอง
สามส่วนสอง สามส่วนสอง ตาราง หน่วย คิดเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่
ก็
ก็เอา
สามส่วนสอง
สามเหลี่ยม หารด้วยสี่เหลี่ยมแล้วก็คูณ
ร้อย
ร้อย เพราะฉะนั้นคิดเป็น ร้อยละ คิดเป็นร้อยละก็เอาสามส่วนสองหารด้วย
ห้า
ห้าแล้วก็คูณด้วย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ตัดเลย
อืม
ห้าสองสิบ
อืม
สองยี่สิบไง แล้วก็ตัดกันสามสิบไง
ได้เท่าไหร่
สามสิบ
ได้เท่าไหร่นะ ห้า
สามสิบไง
ห้า
สอง
สองยี่สิบสองตัด
ยี่สิบ สองสิบ
สิบตอบสามสิบ
สามสิบ
คิดเป็นร้อยละสามสิบ
เปอร์เซ็นต์ สามร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไร
อืม
ร้อยละ
ข้อสามสิบ อ่านโจทย์แล้วค่อยเขียนรูป
เออ
ในรูปสามเหลี่ยมใดๆ ความยาวของด้านสองด้านรวมกันจะมากกว่าด้านที่สามเสมอ เอาด้านสองด้านรวมกันจะมากกว่าด้านที่สามเสมอ กำหนดให้รูปสามเหลี่ยมมีความยาวรอบรูปเท่ากับสิบเจ็ดหน่วย ตอนนี้เท่ากับสิบเจ็ดหน่วย
แม่นหยังนี่คือเป็นตาย้าน
และมีด้านหนึ่งยาวห้าหน่วย
คืออะไรนี่
จงหาว่ามีรูปสามเหลี่ยมที่แตกต่างกันตามเงื่อนไขที่กำหนดทั้งหมดกี่รูป
คืออะไร
โดยแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมีความยาวเป็นจำนวนนับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีทศนิยม
ไม่มีเศษส่วน
อืม อ่ะ สมมุติให้เป็น x เป็น y เป็น z เป็น x เป็น y เป็น z x บวก y บวก z ต้องได้เท่ากับเท่าไหร่
x บอก y ว่าสิบเจ็ด
ต้องได้เท่ากับสิบเจ็ด แล้วเขาบอกว่ามันมีด้านหนึ่งยาวห้าใช่ไหม สมมุติให้ x เป็นห้า อ่า เอามาตรงนี้ x y
Z
z x บวก y บวก z ต้องเท่ากับเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด x เป็นห้า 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 x เป็นห้าหมดเลย x เป็นห้า y เป็นหนึ่ง z จะต้องเป็นเท่าไหร่
อ่า
ตรงนี้จะต้องเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด x เป็นห้า y เป็นหนึ่ง z ต้องเป็นเท่าไหร่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ถ้า y เป็นสอง z เป็นเท่าไหร่
เป็นสิบ
เป็นสิบ
จะคิดนานทำไมวะโอ๊ย
y เป็นสาม z เป็นเท่าไหร่
เก้า
เก้า เป็นสี่
แปด
เป็นห้า
เจ็ด
เป็นหก
หก
ฮะ
หก
เท่าไหร่นะ
หกไง
เป็นเจ็ด
ห้า
ห้า
สี่สามสองหนึ่งศูนย์
อ่า ทีนี้มาดู มาดู มาดูว่า มาดูว่า
มาดูว่า
มันเป็นไปตามเงื่อนไขไหม ในรูปสามเหลี่ยมใดๆความยาวของด้านสองด้านรวมกันจะมากกว่าด้านที่สามเสมอ ความยาวของด้านสองด้านรวมกันจะต้องมากกว่าด้านที่สามเสมอ มันเป็นไปได้ไหมดูนะ เอาแค่นี้ก่อน เอาห้าบวกหนึ่งมากกว่าสิบเอ็ดไหม
ไม่
มันเป็นไปตามเงื่อนไขไหม
ไม่ ก็มันเป็นหกอ่ะ
ฮะ
ก็มันไม่มากกว่าห้าบวกหนึ่งเป็นหกมันจะมากกว่าสิบเอ็ดได้ยังไง
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ห้าบวกหนึ่ง มากกว่าสิบเอ็ดไม่มากใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ห้าบวกสอง
เจ็ด
มากกว่าสิบไหม
อ๋อ ไม่
ไม่ไม่ได้ห้าบวกสามมากกว่าเก้าไหม
ไม่
ไม่ ห้าบวกสี่มากกว่าแปดไหม
มาก
ห้าบวกห้ามากกว่าเจ็ดไหม
มาก
ห้าบวกหกมากกว่าหกไหม
มาก
ห้าบวกเจ็ดบวกห้าได้ไหม
ได้
มากกว่าไหม
เฮ้ย
ห้าบวกเจ็ดมากกว่าห้าไหม
มาก
ได้ห้ารวมกันแต่ว่ามันเป็นไง
มันซ้ำ
มันไปซ้ำ มันไปซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเพียง เท่านี้เองใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีได้กี่รูป
สาม
สามรูปตอบ
สาม
สามรูป
แล้วน้องจะต้องทำยังไง ตีตารางนี่เลยเหรอ
อืม
เบี้ยวแน่นอน